โอ้โห น่ารักจังเลย เป็นสีชมพูที่หวานมากๆเลยนะ
Papapha
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะสำหรับช่อง Papapha ดี ไอ วาย วันนี้ Papapha นะคะจะมาชวนน้องๆทำตัวนี้เลย พวงกุญแจ คิตตี้อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นคิตตี้กับเมโลดี้เลย จะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นและแบบไหนนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะวิธีทำวิธีแรกนะ เราก็จะเอา sticker ที่เรามีนะ อันนี้เป็น sticker ที่ เอฟ ซี ให้มานะ มันค่อนข้างที่จะเก่านะ แต่พี่ภาคิดว่าเอาออกมาทำต้องสวยแน่ๆเลย เราจะมาทำตามแบบเขาเลย
Yes.
เราต้องวัดแบบก่อนนะคะ อันนี้เข้าตรงนี้ไม่ได้เห็นปะเราก็ต้องใส่กับบล็อกอื่นค่ะเช่นบล็อกแบบนี้ยาวๆแบบนี้ค่ะ
Okay. Yes.
แล้วสามารถทำได้หลายๆอันเลยค่ะ
Okay.
เราก็ไปผสมน้ำยานะคะ ให้มันเท่ากันนะ อันนี้พี่พาผสม A ยี่สิบห้า B ยี่สิบห้า เนาะ เราผสมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขอให้เท่ากันแค่นั้นเอง
Yes.
แล้วก็เทลงบล็อกไปเลยค่ะ เทบางๆนะคะ เราไม่เทเยอะเนาะ เราเทแค่บางๆ
Okay.
แค่พอให้ sticker จมนะคะ พอเราเทน้ำยาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้แม่พิมพ์แบบเนี่ยค่ะ ลอกออกมาค่ะ
Okay.
ให้เราคว่ำแบบลงไปนะคะ คว่ำแบบนี้ แล้วใช้ไม้ติมช่วยกดให้เขาจมลงไปนะคะ
Okay.
พอดีกันแบบนี้
Okay.
ทุกอันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะทิ้งให้ชั้นนี้นะคะ แห้งประมาณสองชั่วโมงเหมือนกัน ตัวนี้บิดค่ะ นี่บิดเลย ตัวนี้เละก็แสดงว่ามีสองอันนะคะ ที่ใช้ไม่ได้แล้วเสียใจ เราก็อาจจะไม่ต้องเทตรงนี้ไม่โรยกากเพชรนะคะ ครั้งนี้เราจะเป็นแบบสีผสมเรซินอย่างเดียวนะ เราจะใช้เป็นสีชมพูนมนะคะ
Okay.
โดยการใช้สีชมพูเข้มก่อนใส่เข้าไปค่ะ สีผสมเรซินเนี่ยมันจะเข้มมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ แต่ว่าไม้จิ้มฟันที่เราใช้นี่ต้องทิ้งไปเลยเนาะขยี้ให้ได้สีชมพูก่อนค่ะเอได้สีชมพูแล้ว
Yes.
ต่อไปเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันอันใหม่นะ
Okay.
เอาสีขาวมาค่ะ สีขาวให้เป็นสีขาวนม ขยี้ให้เขาเป็นสีนมเท่าที่เราต้องการเนาะ ผสมกันสองสีจะได้เป็นสีชมพูนมนะคะ
Yes.
นี่ค่ะในที่สุดนะคะคิตตี้กับเมโลดี้ของเราก็แห้งแล้ววันนี้เป็นสีชมพูแบบว่ากลืนกันไปหมดเลยนะเราจะมาแกะตัวแรกดูกันเลยนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงโอ้โห น่ารักจังเลยเป็นสีชมพูที่หวานมากๆเลยนะธีมวันนี้เนาะดูตัวนี้บ้างนะคะ โอ้โห อุ้ยน่ารักอะดูสิน่ารักสุดๆเลยนี่แค่สองชิ้นแรกนะคะเราลองมาดูชิ้นต่อๆไปกันบ้างค่ะ
Yes.
อุ๊ยอันนี้เสียเห็นปะอันนี้เสียนะ อันต่อไปค่ะ ทวิตตี้ปะเขาชื่ออะไร <laughs> คู่กันอะผู้หญิงกับผู้ชายอะเขาชื่ออะไรไม่แน่ใจน้องๆรู้ไหมคะคอมเมนต์บอกหน่อยเนี่ยค่ะสองคนเนี้ยเขาชื่ออะไรเอ่ย พี่ภาจำไม่ได้ โอเค ไหนเรามาดูซิวันนี้เราได้กี่ตัว หูได้เยอะเลยอะสีชมพูแบบเป็นธีมเดียวกันหมดเลยนะ
Yes.
อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> โหนี่ใสมากเลยอะโอ้ได้สิบหกตัวเลยเห็นไหมคะถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นนะแล้วหล่อทีเดียวด้วยแม่พิมพ์แบบเดียวกันนะก็จะน่ารักมากๆเลยเนาะอุ้ยชอบไหมคะน้องๆค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรซินเมโลดี้กับคิตตี้ของเรานะคะน้องๆชอบกันหรือเปล่า
Yes.
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและปอพามีคำถามสำหรับคลิปนี้ค่ะคำถามมีอยู่ว่าที่เราทำไปทั้งหมดนะคะมีตัวเสียทั้งหมดกี่ตัวคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักถ้าดูมาตั้งแต่แรกตอนที่เราแกะออกมานะจะเห็นว่าเสียทั้งหมดกี่ตัวอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะแล้วก็สามารถหาซื้อชุดเรซินแบบนี้นะคะได้ที่แฟนเพจ
Okay. Yes.
Facebook Papapha Thailand นะคะหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอด papapha นะคะ P A P A P H A ก็สามารถหาซื้อได้เหมือนกันนะคะยังไงคลิปนี้ papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.